จะ 3 ทุ่มแล้วนะครับ สวัสดีแฟนเพจตี้น่าฮักทุกท่าน ต๋อน 2 ทุ่มป๋ายเกือบ 3 ทุ่มนะครับผมเนาะ แมลงนี่ก่ำลังแล้วก๋านแล้วงานนะครับ ผมจะปากู้คนมาแป๋งคั่วโฮะนะครับ คั่วโฮะนะ ฟังจื้อมัน โฮะนี่แปลว่ารวมกั๋นนะครับ เอาหยังก็ใส่ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ วันนี้ผมมีผักอะหยังผมก็จะยัดหมดอะ บ่าถั่วปูถั่วเปือนะครับ <laughs> แต่ตี้ขาดบ่ได้คือหน่อส้มนะครับ หน่อส้มนี่ต้องใส่แน่นอนนะครับ ต่อไปก็จะเป๋นนั้นผักแคบ ผักละนะครับ หอมป้อมเน่อ แล้วก็จะเป๋นบ่าถั่วบ่าเขือนะครับ ใส่ไปเลยนะเจ้า อันนี้เป๋นน้ำพริกแก๋งเมืองนะครับผมเนาะ ใผบ่มีก็ตำเอานะครับ พริกแห้ง หอมขาว หอมแดง กะปินะครับ สี่อย่างเน่อ ตำไปเลยเนี่ย อันนี้ใผสงสัยว่าแก๋งโฮะเนี่ย ถ้ามันบ่มีแก๋งฮังเลมันเยียะได้ก่อ เยียะได้นะครับ นี่ผมเยียะหื้อผ่อนะครับเนาะ เฮาก็จะผัดน้ำพริกไปก่อนเรื่อยๆ เลยนะครับ ผัดจ๋นกว่าน้ำพริกมันหอมเนาะ เสร็จปุ๊บก็เอาหมูใส่ลงไปนะครับ หมูสามจั๊นก็ได้นะครับ ถ้าบ่มีแก๋งฮังเล เฮาใจ๊เป๋นผงฮังเลเอานะครับผมเนาะ ใส่เข้าไปเลยซองนะครับผม หื้อมันหอมนะครับ หม้อขางก็จะเหลืองอันนั้นน่ะ ถ้ามันเริ่มแห้งนะครับ เฮาก็จะเติมน้ำลงไปหาหน้อยนะครับ หื้อมันบ่ไหม้ติดกระทะนะครับผมเนาะ หลังจากตี้เฮาเติมน้ำลงไปละ มันมีน้ำละนะครับ เฮาก็จะเอาผักตี้มันสุกยากๆ นะ ใส่ลงไปก่อนนะครับ บ่าเขือ บ่าแขว้งนะครับ แล้วก็จะเป๋นบ่าถั่วนะครับ ถั่วปูใส่ไปเลยนะสูเน่อนะครับ เพราะว่าตี้เหลือเนี่ยมันสุกง่ายนะครับ กำเดียวก็สุกละนะครับผมเนาะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เฮาจะใส่หน่อส้มลงไปเลยนะครับ หน่อส้มนี่ก่อนจะเอามาเยียะนี่เอาไปต้มมันสักรอบนึ่งก่อนก็ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะสูเนาะนะครับ หลังจากเฮาใส่หน่อส้มเรียบร้อยละ กวนๆๆ ทุกอย่างให้มันเข้ากันนะครับผมเน่อ จังหวะนี้นะครับ ผมลืมใส่บ่าถั่วยาวนะฮะ <laughs> อ่ะ ใส่ก่อนก็ได้นะครับ บ่าถั่วยาวกับถั่วปูนะครับผมเนาะ ใส่เข้าไปเลยนะ มันจะสุกยากหน่อยนะครับ อันนี้สุกยากปอๆ กับบ่าเขือเลยนะครับ บ้านใผมีก็ใส่นะครับ ถ้าบ้านใผบ่มีก็บ่ต้องใส่นะครับ บ่าถั่วกับถั่วปูนี่นะ แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่มักเลยนะจ๊ะ ส่วนบ้านผมมีผมก็ใส่นะครับผมเนาะ เรียบร้อยละ เฮาก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสกาลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงหน้อยนะครับ แล้วก็น้ำป๋าแหมน้อย น้อยเดียวปอละนะครับ หลังจากตี้ผักตี้มันสุกยากๆ เนี่ย มันเริ่มสุกละ เฮาก็ใส่ผักตี้มันสุกง่ายๆ ลงไปนะครับ ผักแคบนะครับ ผักละเน่อ บ้านใผใส่ใบบ่าคูดตวยก็ได้เหมือนกั๋น ใส่จะไคร้ซอยก็ได้เหมือนกั๋นนะครับ ได้หมดเลย บ่ว่าใส่หยังก็ได้นะครับ ใส่ตูนก็ได้นะครับ ฟังจื้อมันจื้อแก๋งโฮะนะครับ คั่วโฮะ บ่ใจ้แก๋งโฮะ มันคือคั่วโฮะนะครับ ขาดอะหยังก็ได้ แต่ขาดบ่ได้อยู่สองอย่างก็คือ หน่อส้มกับเส้นร้อนนะครับ หรือว่าวุ้นเส้นนั่นนะ ห้ามขาดเด็ดขาดนะครับผมเนาะ โอเค หลังจากนั้นเฮาก็จะใส่เป๋นวุ้นเส้นลงไปนะครับ หรือว่าเส้นร้อนนั่นแหละ ใส่แล้วก็กวนไปเรื่อยๆ นะครับ จ๋นกว่าเส้นร้อนมันจะสุกนะครับผมเนาะ ถ้าสมมุติว่าเส้นร้อนมันสุกละ ก็ถือว่าโอเคได้แล้วนะครับ ใส่ลูกโดดแหมหน้อยนะครับ เพื่อตี้ว่าเวลาเฮากิ๋นเนี่ย มันจะได้ขบต๊อบต๊อบเต๊บต๊บต๊อบเต๊บ เหมาะนะครับผมเนาะ ควันจุงๆ บ่ฮะ <laughs> นะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือคั่วโฮะของเรานั่นเองนะจ๊ะ มาตักใส่ถ้วยกั๋นดีกว่านะครับผมเนาะ มา ได้หื้อไปกิ๋นข้าวแลงกั๋นแล้ว อยากกิ๋นข้าวบ่เฮย ก่ำลังแล้วก๋านแล้วงานเนี่ยนะครับผมเนาะ มา ถึงเวลาอันสมควรละ เดี๋ยวเฮาไปกิ๋นข้าวกั๋นดีกว่านะครับผม มา ป้านข้าวนึ่งนะครับ กุยเข้าไปเลย นิ้วโป้งก็ต้องทำงานหน่อยจังหวะนี้นะครับ Everybody ยอกนะสู ตะ อย่างคือนะ <laughs> มันถึงหอมเนาะ ส้มจ้วงจ้วงอะ อ่ะสู ใส่เข้าปากไปเลยนะครับผมเนาะ ถ้ามันป้านข้าวนะ โงดยากนะครับ จ๊อนก็ได้ จ๊อนกะลอกเข้าไปเลยนะครับ แล้วละ จะได้คืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ จะไปนอนดึกล้ำดึกเหลือเนอะ เดี๋ยวมาอยากกิ๋นข้าวนะครับผม